สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ เนี่ยถ่ายคลิปน้องเอาไว้นะคะตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ ใบบัว ร้องมากเลยนะคะ ใบบัว เลยเอาเขามาออกมาไว้กรงข้างหน้าบ้านนะคะ เพราะว่าอยู่ข้างในบ้านนี่ร้องมากเหลือเกิน แม่ไม่ได้นอนเลยนะคะ ก็ไม่รู้กี่วันนะคะ ถึงจะหายนะคะ ก็ได้ย้าย ก็ได้เอาเขานะคะ ออกมาไว้หน้าบ้านกับ อัญชันนะคะ เพราะว่าอัญชันเขาเป็นตัวเมียเหมือนกันนะคะ มาไว้กรงหน้าบ้านนะคะ ดิ้นไปดิ้นมาแล้วก็ร้อง แล้ว ก็ต้องเอาชวนชมแล้วก็ชบาไปไว้ในบ้านนะคะมีกรงของพวกเขานะคะ อยู่ตรง หน้าบ้านนะคะ เขาก็เป็น อายุเขาไม่ต่ำกว่า5 เดือนแล้วค่ะนุกคิดว่านะคะ ไม่ต่ำกว่า5 เดือน แล้วก็ได้เอาย้ายกรงมาไว้ฝั่งตรงหน้าต่างบานเกล็ดตรงนี้นะคะ ก็เอาชบากับชวนชม มาไว้ในบ้านนะคะ เป็นตัวผู้เหมือนกัน โอ้ ตอนนี้ก็ เหนื่อยเหมือนกันค่ะ ชบาเขาก็ชินนะคะ ชินกับการอยู่ในบ้านนะคะ ในกรงในบ้าน แต่ว่าชวนชมก็ ไม่ดื้อเท่าไหร่ค่ะ ชวนชมเขาเป็นตัวผู้นะคะ เป็นตัวผู้แล้วตัวใหญ่ เห็นจะกัดคอน้องอยู่นะคะ กัดคอใบบัวอยู่ ก็ถ้าปล่อยไว้ก็ แย่แน่เลยนะคะ ถ้าปล่อยไว้ด้วยกันก็ต้องผสมกันเองนะคะ ก็เลยแยกเขาออกมา อยู่ในบ้านนะคะ สองพี่น้อง <laughs> ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไร โดนแยกก็จริงๆก็ อย่างถ้าตัวเมียนี่เขาติดสัดนี่มันก็เสี่ยงนะคะ เสี่ยงแป๊บเดียวเผื่อท้องขึ้นมาก็ต้องมีลูกมีหลานออกมาอีก ก็เลยป้องกันเอาไว้นะคะ ป้องกันเอาไว้ เสร็จแล้วก็คงจะหาทางให้ทำหมันให้เขานะคะ แล้วเราจะดูแลเขาแล้วก็เราก็ต้องช่วยเขา ก็เดี๋ยวค่อยว่า เรื่องนี้อีกทีนึงนะคะ ให้เขาหายก่อนนะคะ ใบบัว ก็ สำหรับคลิปนี้ ก็มารายงาน ให้ชมกันนะคะ ว่านุกถ่ายคลิปไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ ย้ายกรงเด็กๆ ตอนนี้ใบบัว เอ้ยไม่ใช่ ตอนนี้อิงฟ้าก็ <laughs> สบายแล้วนะคะ อิงฟ้าไม่ต้องอยู่ในกรงแล้ว ดีใจมากแล้วมั้งอิงฟ้า ก็ปรับตัวนะคะ ปรับตัวให้เขาอยู่แบบ ด้วยกันแล้วไม่ ถ้าดื้อมากๆก็คงจะเบื่อ คงจะไม่ดื้อแล้วล่ะค่ะ แรกๆก็จะดื้อมากได้อยู่กับเหมียวเล็กได้ซนเต็มที่เลยนะคะ ดู พากันเล่นน่ารัก เจ้าชวนชมนี่ ส้ม เจ้าส้มมันสีส้มอะค่ะ น้องสีส้ม ตัวใหญ่เหมือนกันนะคะ ตัวใหญ่เหมือนกัน เทียบกับชบาแล้วชบาก็เล็กกว่า คนละเบอร์กันเลยนะคะ โอ้ย เสียงรบกวนหน่อยนะคะ อยู่ทำคลิปเสียงที่โรงเรียนนะคะ เด็กอนุบาลเข้าไปทานข้าวนะคะ ตามภาษาเด็กนะคะ เด็กก็คือเด็ก ก็จะมีเสียงดังนิดนึงนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะคะ